ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้เปิดเผยเมื่อวานนี้บอกว่าในอุตสาหกรรมสแกมเมอร์กัมพูชาเนี่ยน่าจะมีคนทำงานอยู่ประมาณ สองแสน คน ไม่เฉพาะชาวเกาหลีใต้นะมาจากหลากหลายประเทศหลากหลายสัญชาติแล้วก็คนเหล่านี้มานั่งรวมตัวกันอยู่ที่นี่เพื่อทำงานหลอกลวงเหยื่อทั่วโลกวันนี้พี่นาเจอไปสองโทรศัพท์นะ คือแบบโทรมา แล้วก็ข้างหลังมีเสียงจ๊อกแจ๊กหมดเลยพี่นาถามอยู่ call center หรือเปล่าคะเขาบอกไม่ค่ะหนูอยู่พระรามเก้าถามแล้วโทรมาทำไมเอ่อโทรมาสอบถามข้อมูลโทรมาหาใครโทรมาหาคุณอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้พี่นาบอกว่าถ้าเป็นแก๊ง call center วางไปเลยนะถ้าให้พี่ช่วยเหลือบอกมาวางไปเลยค่ะแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งใน สองแสน ที่เราพูดถึงเนี่ยในจำนวน สองแสน คนนี้ทางการเกาหลีใต้ประเมินว่าอาจจะมีคนเกาหลีใต้อยู่ หนึ่งพัน คนแล้วยังไม่ชัดเจนว่าในจำนวนพันคนนี้มีกี่คนที่เต็มใจมามีกี่คนที่ถูกบังคับมามีกี่คนที่ ถูกหลอกลวงจนต้องไปอยู่ในเขาเรียกศูนย์สแกมเมอร์นะซึ่งมีรายงานการทรมานหรือการสังหารเหยื่อหลังการประกาศตัวเลขคาดการณ์นี้ออกมานะคนเกาหลีใต้บอกว่าโอ๊ยมันน่าตกใจมากคือถ้าไม่มีกรณีของเด็ก ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิตคนเกาหลีใต้ก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้มากนักนะพอมีกรณีนี้ปั๊บเนี่ยแล้วโซเชียลมีเดียเขาเล่นเอาจริงเอาจังรัฐบาลประกาศเอาจริงเอาจังข้อมูลหลุดออกมาโผล่ออกมาเนี่ยคนเกาหลีใต้บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าคนเกาหลีใต้ถูกหลอกไปที่นั่นเยอะมากและที่น่าตกใจก็คือคนจำนวนมากเนี่ยที่ถูกหลอกไปเป็นคนหนุ่มสาวเพิ่งจบพอมีข้อมูลแล้วก็มีสถานการณ์แบบนี้นะคะเมื่อวานเนี่ยรัฐบาลเกาหลีใต้ก็เลยออกคำเตือนการเดินทางรหัสดำหรือ Black Code ซึ่งเป็นระดับร้ายแรงสูงสุดนะสั่งให้พลเมืองตัวเองห้ามเดินทางไป กัมพูชาแล้วก็ถ้าอยู่เนี่ยให้ออกมาเลยนะคะในหลายพื้นที่ไม่ได้ไม่ได้ทั่วประเทศแต่หลายพื้นที่ครอบคลุมที่ไหนบ้างปอยเปต บาเวต แล้วก็แถบบโกเมาเทนในกัมปอตนะซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลเกาหลีใต้จัดว่ามีแก๊งสแกมเมอร์และมีจำนวนเคสของคนเกาหลีที่ถูกควบคุมตัวเพิ่มมากขึ้น